สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 เชสเตอร์ น้ำชาเขียวญี่ปุ่นรสน้ำผึ้งผสมมะนาวโออิชิกรีนที
ช่วงที่4สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ เมื่อสักครู่นี้เราทำการรวบรวมคะแนนครับ และตอนนี้คะแนนอยู่ในมือของพี่ยง และพี่หายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม ผลจะออกมายังไงนั้นเราไม่ทราบใครจะได้
ครับ
10,000 ไปก่อนนะครับไม่ทราบนะครับ
ครับ
นั่นคือการตัดสินใจของท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่ง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ดาราทั้ง3ท่านนะครับ
อือฮึ
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านรักใครชอบใครโหวตตอนนี้นะครับตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงวันวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าชอบน้องปาล์มนะคะกดหมายเลข11ชอบน้องจิ๊บกดหมายเลข12 แล้วส่งมาที่4777888ง่ายนิดเดียวค่ะ
ครับ ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เราจะมาตัดสินกันครับว่าใครจะเป็นขวัญใจคุณผู้ชมในค่ำคืนนี้ถ้าพร้อมแล้วนับ เปิดครับ ผู้ชนะของเรานะครับคืนนี้นะครับคือน้องปาล์มนะครับหมายเลข11คว้าเงินรางวัลไปก่อนเลย 10,000 บาท และสำหรับน้องกิฟต์นะครับได้เงินรางวัลปลอบใจไปก่อนเลยครับ 5,000 บาทครับ ย้ำอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมนั้นสามารถโหวตให้กับนักสู้ชีวิตของเราได้นะครับตั้งแต่วินาทีนี้จนถึงเที่ยงวันของวันพรุ่งนี้นะครับถ้าโหวตให้กับน้องปาล์มให้พิมพ์หมายเลข 11 ถ้าโหวตให้กับน้องกิฟต์ให้พิมพ์หมายเลข 12 นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับศิลปินดาราของเราทั้ง 3 ท่านน้องเติ้ลนะครับน้องเบนซ์และน้องแจ็คครับขอบคุณมากครับ ครับและในวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่บ่าววีพิธีกรรับเชิญของเราครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ มาถึงช่วงคนหน้าตาดีมีคำคมครับเธอน่ารักเธอน่าทักทายเธอน่าไหว้เพราะหน้าเธอเหมือนศาลพระภูมิครับ
น่าเหมือนศาลพระภูมิเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับหมดเวลาแล้วนะครับในวันนี้พบกับความสนุกสนานแบบนี้ได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มองเห็นคุณค่าในตัวเอง จะเห็นชีวิตที่งดงาม